พี่หมิงออกมาก่อนเร็ว
อุ้ยอันนั้นรังนกยักษ์แน่นอนเลย
นกยักษ์กำลังมาเร็วๆ อุ้ยนี่เอ้ยเขาอยู่บนนี้เลย
มาเร็วๆพี่หมี หูพี่หมิงเขาไปหลบอยู่ในรังนกยักษ์เหรอ
แย่แล้วแย่แล้ว ไม่ใช่
มิงมิงมาแล้วจ้า
อุ้ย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 
พี่หมิง อุ้ยอุ้ย เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยแย่แล้วพวกเรา
อุ้ยอุ้ย ตายแล้วพี่หมิง
เฮ้ย
พี่หมิงพี่หมิง
ไอพี่หมิง
พี่หมิง พี่หมิงแม่รู้สึกว่ามันสะเทือนอ่ะ
เฮ้ยพี่หมิงมาทางนี้เร็ว เจ้าทีเล็กกำลังมาแหละดูดิตัวใหญ่มากเลยเร็วๆพี่หมิง
เฮ้ย โอ้ยพี่หมิงดู เร็ว
ออกมาเร็วๆเท้ามาแล้ว
พี่หมิงเกิดพี่หมิงไม่ทันใช่หรอป๊า
เร็วๆไปหลบนู้นก่อน
พี่หมิงไป
ไปเร็วไปแอบกันเร็วๆ
พี่หมิงแอบตรงนี้ไหม
เฮ้ย
พี่หมิงตรงนี้ตรงนี้
พี่หมิงไปแอบไหนไปแอบใคร
โอ้ไปแอบในไข่แม่จะเข้าได้หรือเปล่าหรอป๊า แม่แอบคนละที่กับพี่หมิงได้ไหม
อะไรนะ
แม่แอบคนละที่กับพี่หมิงได้ไหม
ได้ เอ้า พี่หมิง ทำไมมาคนเดียวแม่ไปทางไหนแล้วอะ แม่ไปหลบที่ไหนอะลูก อุ้ย โอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลยอะเจ้าทีเล็กกำลังเดินมาพี่หมิง พี่หมิงป๋าป๋าว่างมาข้างนอกเถอะ
สิ
ออกมาเร็วๆไปหลบที่อื่นกัน
ไปหลบที่อื่นกันดีกว่า เฮ้ย พี่หมิง ฮะ แม่หลบอยู่ข้างหลังนี้ดีกว่า
พี่หมิง ทำไมพี่หมิงเข้าไปในนั้นน่ะ
ก็ลูกตัวเล็ก
เอาแม่ทำไมแม่เข้าไม่ได้อะ
รู้ตัวเลย แม่เข้าแม่เข้าไปไม่ได้ป๊าแม่ก็ต้องอยู่ข้างหลังสิบ้าหรือเปล่าป๊าเข้าได้แต่ขาให้ป๊าเห็นหรือเปล่าเนี่ย
ไหนลองดูสิแม่ลองดูสิ เฮ้ยจริงด้วยแม่ ทำไงดีอะเจ้าทีเล็กกำลังมา
ทำยังไงดีอ่ะ
เฮ้ย
เราต้องแอบ
ตอนนี้เขากำลังเดินมาแล้วแม่
ที่เขากำลังเดินมาเลยเหรอ
ใช่ตัวใหญ่มาก เลยอะ
แม่เข้าไม่ได้อ่ะแม่เข้าไม่ได้
พี่หมิง งั้นแม่ต้องไปหลบอยู่ตรงช้างแมมมอสนั่นแหละ
เออใช่ป๊า
ไปเร็ว
ไปหาเรียนมา
ใช่ นี่แม่แอบดีๆนะ
แม่ต้อง แม่ต้องหลบตรงขาช้างแมมมอส
ใช่แม่แอบดีๆนะ
แต่ช้างแมมมอสคงจะไม่เหยียบแม่นะ
ป้าก็ไม่รู้สิถ้าเขาโมโหมาก็ไม่แน่นะแม่ดูตาเขาสิ
แม่ก็จะไม่โดนเขาไงป๊าถ้าเขาแม่โดนเดี๋ยวเขาจะรู้ว่า
เหรอ อุ้ย พี่หมิงมีนกยักษ์ด้วย หรือว่าอันนี้จะเป็นรังนกยักษ์ พี่หมิงออกมาก่อนเร็ว
อุ้ยอันนั้นรังนกยักษ์แน่นอนเลย
นกยักษ์กำลังมาเร็วๆ อุ้ยนี่เอ้ยเขาอยู่บนนี้เลย
มาเร็วๆพี่หมี หูพี่หมีเขาไปหลบอยู่ในรังนกยักษ์เหรอ
แย่แล้วแย่แล้ว ไม่ใช่
ไม่น่าละป๊าว่าจริงๆด้วย
อุ้ย ใช่
รังนกยักษ์จริงๆด้วยพี่หมิง
พี่หมิงอย่าไปนั่งตรงนั้นลูกงวงงวงเขาจะหักเดี๋ยวเขาจะเอาเข้าปากเลยนะ ไม่ได้นะลูก พี่หมิง
พี่หมิงพี่หมิงให้ความร่วมมือแม่หน่อยลูก
ทำไงดีอะ ทำไงดีอะพี่หมิงเราจะออกจากป่าไดโนเสาร์นี้ได้หาวิธีสิลูก
พี่หมิงหาวิธีสิลูก
นี่ไงก็เห็นข้างออก
ไหน
ไหน
อุ้ยตรงนู้นอุ้ยทำไงเขายังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอะ
ทางออกเหรอ พี่หมิงแล้วเราจะทำยังไงไหนล่ะ
ป้าว่าเราต้องอ้อมไปทางนี้เลย
ตรงนั้นไม่ได้
พี่หมิงตรงนั้นไม่ได้
มาทางนี้ ต้องให้พี่หมิง
แย่แล้วแม่พี่หมิงไปแล้ว
พี่หมิงจะรอดไหมล่ะป๊า
ไม่รู้สิ
รอดป๊า
อุ้ย
แต่แม่อะแม่
รอดแล้วแม่เหลือเราทำไงดี
แล้วเราเราติดอยู่ในสวนไดโนเสาร์ดิป๊าทำยังไงล่ะ
อุ้ย นกยักษ์มาแล้วแม่วิ่งก่อนเร็ว
ไปดีกว่า ไปแล้วป๊า
แย่แล้ว เอ้าแม่ ลูกหาย
ลูกหายหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ย พี่หมิงหายไปไหนเนี่ย
ต้องออกตามหาพี่หมิงอีกทีนี้
อุ้ย พี่หมิงหาย แย่แล้ว อุ้ยพี่หมิง ป้าก็นึกว่าหนูโดนกินไปแล้ว เฮ้ยแม่ ดูสิโครงกระดูกเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่มันมีแต่ซากไดโนเสาร์
หนูจะร้องเพลงให้ฟังอยู่ข้างในนี้
ครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับเมื่อกี้น้องหมิงหมิงอ่ะก็เกือบโดนไดโนเสาร์กินเนี่ยป๊าป๊ามาเจอตรงไข่พอดีเลยอ่ะ เกือบไปแล้วไม่ล่ะครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับยังไงถ้าเพื่อน
อย่าลืมกดติดตามนะอาหมิงทีวี
ครับอย่าลืมกดติดตามช่องหมิงหมิงทีวีด้วยนะ ถ้าไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย